อ่าวันนี้ถือว่าครั้งแรกเลยที่แบบวงการคู่กัน
เปิดตัว เปิดตัวที่ขึ้นเฟรก
เป็นเป็นที่คุ้นเคยค่ะ
Flex ร้อยสี่จุดห้า
เป็นที่คุ้นเคย
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดพบรักปะคะ
ใช่
เป็นจุดพบรักให้เขาตอบเป็นเป็นจุดพบรักไหมคะเฟล็กซ์
เออใช่ครับ
ปิ๊งอะไรต้นปิ๊งอะไรเซน
รักรักงานค่ะรักงาน
ฮะ
ผู้ชายเขาพูดอะไรไม่อะไรลูกให้ผู้ชายพูดเลยแล้วตอนนั้นปิ๊งอะไรเขาเห็นเห็นที่คลื่นแล้วยังไงบ้าง
ก็นิสัยดีครับ
ทำไมเขินจัง
เขาว่านิสัยดี
เออก็เลย
อันนี้คือเข้าเรื่องเลยเหรอไม่มีเรื่องงาน
เข้าแล้วเข้าเลย
ไม่มีเรื่องงานอะไรนี่เลยเหรอ
พี่อ้อมพูดไปหมดแล้ว
เรื่องงานเขาพูดหมดแล้วเออ
อุตส่าห์อุตส่าห์เตรียมมาโห
ก็เลยพอเห็นเขาปุ๊บ
แป๊บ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 นึงรถหวอดังมาก
เหรอ
รถหวอดังมากช่างภาพโวยวายมากไม่อะไรเลย
relax relax
โอเค อ่ะมาพอเห็นเขาปุ๊บก็เลยพุ่งตรงเข้าไปจีบเลย
อ๋อไม่ครับก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันมาก่อน
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ต้นบอกว่ากว่าจะก้าวข้ามผ่าน friend zone มาได้ก็ยากเหมือนกันสำหรับเราล่ะ
อุ้ย
<laughs> เอาเราเคยสัมภาษณ์แล้วเคย
ยังไม่ได้พูดไง
เออ
สัมภาษณ์ต้นแล้วเรายังไม่เคยพูดเลย
พี่ต้องมาพูดถึงเซนเหรอคะตอนนั้น
ใช่
เออ
หมายถึงเซนยากไหมที่
ยากไหมที่จะก้าวผ่าน friend zone
ไม่จริงๆเซนว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเซนว่าเราก็เหมือนเพื่อนกันเนาะหมาย
เป็นเดินหน้านะ
เออ
ถึงว่าก็ก็แบบคบกันแบบเหมือนเพื่อนค่ะ
เออ
ใช่
แล้วเขาเขามาจีบเรายังไงคะเซนตอนนั้น
เอาเอาเปิดแชทให้ดูนะเปิดแชท
<laughs> อ๋อทักแชทได้เหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่
ลบไปแล้วล้อเล่นล้อเล่นเอ่อไม่ใช้คำว่าจีบหรอกคะมันมันก็
อ๋อ
คุยคุยกันไปเรื่อย
อืมมันค่อยๆคุยกันมากกว่าค่ะ
อืม
น่าจะแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ต่างคนต่างมีงานที่มันไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอาจจะทำให้เวลาทำงานที่ที่คลื่นนะคะมันก็จะเป็นเวลาที่เราได้รีแลกซ์ได้เป็นตัวเอง
อ่า
ๆแม่มา
แล้วก็มีคนที่คอยเป็น
แม่สื่อ
อันนี้ไม่สื่อป่ะพี่ออมเป็นแม่สื่อป่ะ
เอา อีกคู่แล้วเหรอคู่นี้พี่อ้อมก็จัดการเหรอ
ก็ ก็จัดให้แบบเออ shift ติดกัน
อ๋อ
อ๋อ
มันก็ต้องอยู่ข้ามข้าม shift กัน
อ่า
เอ
เขาจัด
ใช่ใช่คือ
อ
เขาจัด
จะเจอกัน
เอ้ย
รายการ
บ่อย
คนนี้เขามาสี่โมงเย็นแต่คนนี้เขาเป็น shift บ่าย
เออ
อ้าว
ไม่เห็นเห็นอะไรว่าเขาแบบมีแววว่ามันจะแบบจีบกันชอบกันนะแม่
พี่อ้อมช่วยด้วย
น่ารัก
ช่วยซ้ำแล้วแหละจังหวะเนี้ย
นะรอ
อ่ะ
โดน
ยังไง
โดนโดนโดนเซนตกยังไงต้น
ก็อย่างที่บอกครับก็มาจากแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็
แล้วก็เริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเรา
หลวมตัวเอาเอาออกมาไม่ได้แล้ว
เราคิดมากกว่าเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
เออเออดีฮะ
อุ้ย คือเซนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่อ้อมบอกค่ะ คือเราแบบจัดชิฟติดกัน
อ่า
เออ
ก็เลย
จะสวนเจอกัน
จะเจอกันบ่อยหน่อย แล้วต่างคนต่างมีงานหลายอย่างอะค่ะ ก็เลยพอได้มาทำที่นี่ก็เลย
เออ ไม่เจอใครแล้ว หันไปก็คือแบบไม่เจอใครแล้วเจอกันสองคนเนี่ยต้องต้องจีบกันแล้วล่ะ
แล้วแล้วมันแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
อ๋อเจอคนน้อย
ใช่ค่ะ
ต้น
ก็ก็ก็เลย
ต้นไปติดสินบนพี่ออมป่าว่าให้ติดให้ติดกัน
อ๋อไม่ใช่
เออเราไปใต้โต๊ะเปล่า
เออ
มันเป็นความบังเอิญครับ
อ่
อ่าพรห
อ
า
มลิขิตพรหมลิขิต
า ผมลิขิตผมลิขิต <chuckles>
เออ
และและเราเราเอทางไหน เอเอตั้งแต่ตอนไหนว่าเขาเริ่มผิดปกติกับเราแล้ว
เขาจีบ
เออ
โอ้ถามละเอียดมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
เออ
อ่าอ่าเซนตอบอะไรลูก
เรามาตอบใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมอะ
<laughs>
เอ๊ะตอนไหนเหรอคะ
ใช่
เอ่อเออตอนไหนเหรอ ช่วยหน่อย
ก็ ตอนไหนเหรอ <laughs> ตอนไหนก็
ตอนไหนหมายหมายถึงว่าเอาเป็นไทม์ไลน์แบบว่าตอนไหน
ที่ความรู้สึกว่าโอ๊ยเขา
เออที่เราเริ่มรู้สึกแล้ว
เขาเริ่มแบบรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
อื
มี sense ไหมมี
ม
sense ไหมว่าเขาแบบเริ่มจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆไม่มีค่ะเซนว่านะพี่จอย
แต่รู้สึกว่าเขาชอบเราเหรอหรือยังไงลูก
คือ ไม่มั่นใจค่ะไม่เซนว่ามันแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปมากๆอะค่ะมันมันก็เลยอาจจะไม่มีช่วงเวลาชัดเจนจริงๆอะ
อ่า เออ อืม
แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเรามีกลุ่มที่มันเหมือนอยู่ด้วยกันด้วย
เออ อ๋อ
แล้วเหมือนเราคุยกันในกลุ่มนั้นก่อนไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาคุยกันสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เริ่มจากอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ เออแล้วเราไปสารภาพยังไงคะพี่ต้นตอนที่เราเข้าไปจีบเขาแบบเฮ้ยเราชอบเซนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคิดมากกว่าเพื่อนแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่
จำไม่ค่อยได้ละ
เออสารภาพยังไง
<laughs> สารภาพยังไงเหรอ
เก็บไว้เป็น moment
ก็
เออ
ก็น่าจะบอกเขาตรงๆนะครับตอนนั้นจะไม่ผิดใช่ก็บอกไปตรงๆ
เออ เออแล้วเขาก็ตอบรับเลยเหรอเซนตอบรับเลยเหรอ
ก็หมายถึงตอนนั้นก็แบบบอกว่าอยากจะลองเอ่อคุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วเซนเป็น
เออ
จริงๆค่ะจริงถูกค่ะ
ไงตอนนั้น แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าเอ้าเขามา
รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยตามนี้เลยคือหมายถึงว่าแบบรู้สึกว่าคือไม่ได้คิดอะค่ะคือพี่ต้นเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่น่ารักกับหลายๆคนอยู่แล้ว
อืม
เอา
เออ
พอพี่ต้น
ไปยี่สิบ
<laughs>
ตอนนั้น <laughs> พอพอพี่ต้นแบบน่ารักกับเซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษคือไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเป็นคนพิเศษของเขา
เออ เออ ค่ะ
เลย
เออ
ในตอนนั้นแต่ว่าก็จะแบบไปพูดกับเพื่อนเหมือนกันนะคะไปพูดกับที่บ้านอะไรเงี้ยว่าแบบโอ๊ยพี่ต้นน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเขาชอบเรา
เออ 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 แล้วตอนนี้คือพาไปเจอที่บ้านกันแล้วเปิดตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเจอเจอเจอแล้วครับเจอบ้าง
เออ เป็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านว่า
คุณพ่อคุณแม่
ก็ ฝั่งต้นใช่ไหมครับก็
เออเอาทีละฝั่งก่อนฝั่งต้นก่อนก็ได้
โอเคนะครับพ่อกับแม่ก็ happy ครับเวลาเจอไปกินข้าวกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ
ไฟเขียวเลยคนนี้
ก็ครับ <laughs> ไม่รู้ต้องถามพ่อแม่นั้นต้องถามพ่อแม่
อ่า
เออ
เออ
ด้วยด้วยความที่มันเริ่มจากเพื่อนอ่ะพอมาเป็นแฟนแล้วสรรพนามมันเปลี่ยนไปไหมว่าแบบไม่เปลี่ยน
ไม่
เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยน
ไม่มีแบบที่รัก
เออ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
นึกก่อน
เรียกชื่อปกติเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเราประทับใจอะไรในตัวเขาบ้าง
พี่ต้นเหรอคะ
เอาถามแล้วเหรอฉันไม่ได้
ก็ก็เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนเป็นคนแบบพื้นฐานเป็นคนนิสัยดี แล้วก็เป็นคนตรงๆค่ะ
อืม
เป็นคนแบบ สม่ำเสมอนะเซนว่า
เขาข้างรักไหมเขาข้างรักไหม
เพื่อน พี่ต้นคลั่งรักไหมคะ?
อืม พี่ต้นเหรอเออ
พอเพื่อนเขาข้างรักมากก็เลยอยากรู้ว่าเขา
<laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะข่าวไม่ได้เลยเลย
เออ <chuckles> มุ้งมิ้ง อะไรอย่างงี้ไหม
เออมีไหม
เวลาเขาอยู่กับเรา โมเมนต์เปลี่ยนไปไหมคะ?
มีเสียงสิบแปดอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่มีครับ
อ้าวเขายังไม่ได้ตอบ
อา <chuckles>
ไม่ค่อยค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อย เป็นอย่างนี้เลย
อา ก็คือปกติตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลาย คิดแล้วนะ เซนคิด <chuckles>
เสมอต้นเสมอปลายนะคะ
กี่เดือนแล้วกี่เดือนถึงถึงปีหรือยัง
ถึงปียังคะ?
ที่คบกัน
ครับ
ประมาณ
ไกลๆประมาณประมาณ
เออ เพื่อน ๆ แซวไหมคะ ทุกวันนี้? ตอนเปิดตัวแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เพื่อนก็ไม่แซว
ครับ
คือเพื่อนรู้อยู่แล้วหรือยังไงคะต้น?
เพื่อนรู้อยู่แล้วเพราะว่าพาไปเจอเพื่อนก่อน
อา แสดงว่าต้องมีปรึกษาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแหละว่าชอบ
ก็มีบ้างครับ
อา ฝั่งเซนล่ะคะ เพื่อน ๆ ว้าวหรือตกใจไหมคะ ตอนเปิดตัวคบ?
เพื่อนๆชอบพี่ต้นมากๆค่ะ หมาย
เออ
เราก็เลยบอกว่าฉันชนะ
ถึงว่า เขาเป็นคนที่มีแต่คนชอบอะเซนว่าหมายถึงว่าแบบเออเขาหลาย
เออ
ๆ คนจะรู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอรู้ว่าคุยกันก็ดีใจด้วยอะไร
เพื่อน ๆ ก็เลยเชียร์
ใช่
อา โอเคไม่เอา
มันไม่ได้แปลกใจมากเพราะทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้มั้งคะด้วยวัยที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ดีๆไปเจอใครหรือว่าไปไปถูกใครแบบมาคุยด้วย
อ่ะอย่าง
หรือว่าเราจะไปคุยกับใครไม่ใช่วิธีของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยมันอาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติมากๆ
เออ
อย่างคู่เรากับคู่เจมคู่ไหนหวานกว่ากันเวลาไปเที่ยวกัน
เออ
เจมส์ครับ
<laughs> จริงเหรอเป็นยังไงมันเป็น
ไม่ต้องคิดเลย
ใช่
ยัง
<laughs>
ใช่โยนให้เจมส์เลย
ไงคู่นั้นมันเป็นยังไง
โยนให้เจมส์ไปก่อน
ซึ่งเซนว่าจริงค่ะคือถ้าเปรียบเทียบเจมส์ก็จะ
เออ คู่เราสู้ไม่สู้เลยเหรอ
น่ารักมุงมิง คู่เราเหรอ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้
สู้ไม่ได้ครับ
<laughs> คู่เรามันเป็นแบบเหมือนเพื่อนเนาะ
<laughs> ครับ
มันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้หวานกะหนุงกะหนิงอะไรขนาดนั้น
ใช่ๆเรามาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ง่ายอะครับเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันมันก็ง่ายอะ
เออ อา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ